สวัสดีค่ะ โบแวนด้าสหวงศ์โบเป็นไข้เลือดออกมือสอง โรคที่คนเจ็บไม่ได้ป่วย แต่ต้องทนทุกข์ทรมาน เพราะคนที่เรารักเป็นไข้เลือดออก
ช่วงที่น้องวินเขาติดไข้เลือดออกนะคะก็เป็นช่วงที่คุณแม่ทรมานมากค่ะ
แม่เป็นเบาหวานโรคหัวใจแล้วก็อายุเยอะครับ แต่ใครจะไปคิดนะครับ ว่าไข้เลือดออกจะทำให้แม่ผมต้องนอนโรงพยาบาลเกือบ10 วันเต็ม
ยิ่งเห็นเขาไข้ขึ้นสูงตลอดเวลา ยิ่งกังวล กลัวว่าเขาจะช็อก คือถ้าเขาเป็นอะไรไปจริงๆ เราคงอยู่ไม่ไหว อยากป่วย อยากทรมานแทนลูก
หมอบอกว่าแม่มีความเสี่ยงที่จะอวัยวะล้มเหลวเพราะมีโรคประจำตัว ตอนนั้นผมปิดร้านเลยครับ หยุดทุกอย่าง เพราะผมอยากดูแลแม่เต็มที่
คุณหมอบอกว่าไข้เลือดออกยังไม่มียารักษาเฉพาะ ก็เป็นการรักษาแบบประคับประคองอาการ ก็แอบคิดว่าลูกเราไม่รอด
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะป้องกันแม่ให้ดีกว่านี้ครับ
สำหรับโบ อาการนี้ไม่มีวันหาย แล้วยังมีคนอีกมากมายที่ต้องทรมานจากการเป็นไข้เลือดออกมือสอง แต่วันนี้คุณยังมีโอกาสที่จะป้องกันตัวคุณและคนที่คุณรักจากไข้เลือดออก